สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight เสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม โดยหงแดงสุรินทร์ มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight จัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร โปรโมเตอร์อูดูดอน สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะ ทาง พี พี ที วี สามสิบหก ทุกวันเสาร์ ทั้ง สี่ คู่ในวันนี้ขอบอกว่าเข้มข้นมากๆ ถูกใจหงแดงเหลือเกิน วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิมนะชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบวันนี้หงแดงมาที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะบรรยากาศยามเช้านี่ดีมากๆหงแดงพักอยู่ที่บ้านกรวดโฮมฮักหกเก้านะถือว่าเป็นรีสอร์ทบ้านพักราคาหลักร้อยนะแต่ต้อนรับระดับพัน มีกาแฟ ให้ดื่มฟรีนะแล้วก็มีข้าวต้มเลี้ยงรับรองแขกตอนเช้า มาที่นี่นะมีข้าวต้ม รับรองแขกตอนเช้านี่ฟรี แล้วก็บรรยากาศดีมากๆมาที่บทวิเคราะห์ SKS Super Fight เสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมคู่หนึ่ง เอกพยัคฆ์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์เจอกับเพชรรุ่งตอคงอิน ร้อยสามปอนด์ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่หนึ่งเอกพยัคฆ์ทอตอพลับพลานารายณ์พบกับเพชรรุ่งต่อคงอิน ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ เอกพยัคฆ์ทอตอพลับพลานารายณ์ อายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรจากจังหวัดจันทบุรี สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนพยัคฆ์เวหากอสุวรรณทัศน์ ชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพ และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยกสี่แคมมารูนสิทธิ์ลมหนาว ในศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว ทางด้านคู่ชกเพชรรุ่งต่อคงอิน ขึ้นชกครั้งหลังสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี พลาดท่าแพ้น็อกเงาอีทีปตททองทวีในยกที่หนึ่ง ทราบข้อมูลของนักมวยคู่นี้กันแล้วคุณหงแดงว่าไงครับ
ทั้งคู่นะ เปิดเกมขาแรกขาลุยด้วยกันทั้งคู่ เอกพยัคฆ์เนี่ยขวาแข้งขวาหมัดขวาขาแรกขาลุยบู๊ดุดันในเหนียวแน่นขณะที่เพชรรุ่งเนี่ยเพชรรุ่งนี่เปิดเกมเหมือนกันนะเป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคม ในแกร่งทั่วแผ่นโดยเฉพาะลูกขวางหน้านี่ทำได้ดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เอกพยัคฆ์นะชอบไปที่ขาแรกขาลุยอาวุธเนี่ยหนักแรงทุกลูกวันนี้เบียดบทเบียดบท เอกพยัคฆ์จะเบียดเฉือนชนะเพชรรุ่งต่อคงอินเบียดเบียดชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองแสงศักดาบอยท่าฉางเจอกิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้มร้อยสิบสองไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สองแสงศักดาบอยท่าฉางพบกับกิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้ม ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ แสงศักดาบอยท่าฉาง อายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรจากจังหวัดนครพนม สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะน็อกยกสามยุทธภูมิ ชอสุมายิม แพ้น็อกยกสามปานดำสวนน้ำทานคีรี และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยกหนึ่งเดชผู้ผาโชติบางแสน ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนปีที่ผ่านมา ทางด้านคู่ชกกิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้ม สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะน็อกยกสองเด่นหลายแก้วสิบนายกดำ และครั้งหลังสุดชนะน็อกยกสองแก้วมรกตเกียรติชชนัน ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีที่ผ่านมา ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเป็นนักสู้บู๊ดุดันมีทีเด็ดด้วยกันทั้งคู่แสงศักดานี่ขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวหมัดขวานี่หนักแรงโป้งปิดบัญชีขณะที่กิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้มไม่ธรรมดาเป็นนักสู้ท่าโตดีเยี่ยม ขาแรกขาลุยแข้งขวาหมัดขวาโอ้โหขอบอกว่า กิ่งไผ่นี่ใช้ได้ดีมากๆโชว์ศิลปะศอกกลับที่ช่องเจ็ดรับสามหมื่นมาแล้วเตะก้านคอที่ช่องเจ็ดก็มีมาแล้วโอ้โหถือว่าเป็นมวยอาวุธหนักแรง มวยคู่นี้วันนี้นายหงแดงซื้อไปที่แสงศักดาซื้อไปที่ตัวใหญ่อาวุธหนักแรงนะที่เด็ดอยู่ที่เตะขาต่อยหมัดส่วนกิ่งไผ่วันนี้ก็ไม่ธรรมดาแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่แสงศักดาดูว่าสรีระรูปร่างนี่ดูดีกว่านะ เอฟ ซี ตัวใหญ่กว่าวันนี้ทีเด็ดอยู่ที่หมัดขวาหมัดขวานี่ประเภทโป้งปิดบัญชีคู่สองวันนี้หงแดงชอบไปที่แสงศักดาบอยท่าฉาง จะเบียดเฉือนชนะกิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้มสนุก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่สามคู่สามมนแคนบูมเด็กเซียนวันนี้เจอก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สามมนแคนบูมเด็กเซียนพบกับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ มนแคนบูมเด็กเซียน อายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรจากจังหวัดหนองบัวลำพู สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้คะแนนศักดิ์นาคาอบจ นครพนม แพ้น็อกยกสี่เพชรน้องฟาร์มชห้าพยัคฆ์และครั้งหลังสุดชนะคะแนนวันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทย ในศึกท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปีที่แล้ว ทางด้านคู่ชกก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ อายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร จากจังหวัดสุรินทร์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้น็อกยกสองทองลำพูน เอฟ เอ กรุ๊ป แพ้คะแนนท็อปกันลูกเจ้าพ่อโรงต้ม และครั้งหลังสุดชนะคะแนนนิโคลัส เลเทซินวา เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนปีที่ผ่านมาในศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี ทราบข้อมูลของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปฟังกันครับ
มวยคู่นี้การันตีเลยว่า ไม่ครบยกมนแคนเนี่ยประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวนะทีเด็ดเข้าอยู่ที่เตะขาต่อยหมัด เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะขวาเปิดเกมขณะที่ก้องสุรินทร์เนี่ย ซ้ายนะประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเหมือนกันขาแลกขาลุยจุดอ่อนมนแคนนะคางโดนไม่ได้ท้องก็โดนไม่ได้จุดอ่อนของก้องสุรินทร์นะยืนระยะไม่เก่งโอ้โหมวยคู่นี้จุดอ่อนมีด้วยกันทั้งคู่วันนี้นะหงแดงชอบไปที่ก้องสุรินทร์นะหงแดงมองว่าก้องสุรินทร์นี่มีทีเด็ดพอตัวนะหมัดซ้ายนี่สั่งได้เตะขาต่อยหมัดก็ทำได้ดีส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ดจุดอ่อนอยู่ที่ยืนระยะไม่เก่งขณะที่มนแคนคางโดนไม่ได้ท้องก็โดนไม่ได้ตอนนี้ทำน้ำหนักขึ้นมาต่อยหนึ่งร้อยสิบหกโอ้โหถือว่า เป็นเวทที่ใหญ่มากๆสำหรับมนแคนมนแคนนี่เคยชิงแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์ช่องเจ็ดนะแล้วก็พลาดหวังวันนี้มาชกเป็นรองคู่เอก เอส เค เอส Super Fight ไฟเตอร์เปิดเกมได้กันทั้งคู่วันนี้เปิดเกมขวามนแคนเปิดเกมเหมือนกันนะเป็นมวยซ้ายก็ต้องก้องสุรินทร์วันนี้หงแดงชอบไปที่ก้องสุรินทร์นะชอบไปที่ เตะขาต่อยหมัดดูว่าเก๋ากว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะมนแคนบูมเด็กเซียนสนุกมาที่คู่เอกคู่เอกเขาบอกว่าเป็นคู่เอกที่ไม่ธรรมดา เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่เจอเดชพานุสพงษ์อมรหนึ่งร้อยสิบเอ็ดไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สี่คู่เอกของรายการเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ พบกับเดชพานุสอพงษ์อมร ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ อายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร จากจังหวัดกาญจนบุรี สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนโชคพิชิตโชติบางแสน ชนะคะแนนสายเพชรก้องธรณีมวยไทย และครั้งหลังสุดเสมอกับยอดบัวงามลักกี้บันเทิง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ทางด้านคู่ชกเดชพานุสอพงษ์อมร อายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร จากจังหวัดสงขลา สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด แพ้น็อกยกสองกริดเงินพันธมิตรมวยไทย แพ้น็อกยกสามก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้ และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาในศึกท่อน้ำไทยที่เคโอเกียรติเพชร ทราบข้อมูลของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่เอกเสาร์นี้ไปฟังกันครับ
มวยคู่เอกวันนี้นะขวาด้วยกันทั้งคู่สรีระรูปร่างดีขาแลกขาลุยทีเด็ดอยู่ที่เข่าวงในส่วนนอกนี่แข้งขวาหมัดขวานะส่วนในนี่ขอบอกว่าเป็นทีเด็ดเข่าแหลมแทงเจ็บด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้เพชรวาภาพรเข่าแหลมแทงเจ็บขณะที่เดชพานุก็เข่าแหลมแทงเจ็บระยะประชิดมีศอกขวางหน้าแทง เข่ายัดไส้นี่ทำได้ดีสรีระรูปร่างดีวันนี้เข่าชนเข่าหงแดงชอบไปที่เพชรประภาพรเพชรประภาพรหงแดงมองว่าโหดมากๆนะชกกรุงเทพมาเนี่ยหลายไฟนะโอ้โหชนะติดต่อกันมาหลายไฟมากๆถือว่าเป็นมวยที่ระเบียบวินัยดีเยี่ยมเป็นลูกชายของเสมอไหนปอชัยวัฒน์นะ โอ้วันนี้วันนี้ขอบอกว่า มวยคู่นี้หนักแรงด้วยกันทั้งคู่หงแดงชอบไปที่เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ชอบไปที่หนักแรงขาแรกขาลุยวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเดชพานุสพงษ์อมรสนุกนี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight เสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมโดยหงแดงสุรินทร์ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบส่วน เอฟ ซี ที่ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่มวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่แสงศักดาบอยท่าฉาง ซื้อไปที่หมัดนะ โป้งปิดบัญชีสามารถเก็บคู่ต่อสู้ได้แต่ขณะที่กิ่งไผ่เนี่ยก็ไม่ธรรมดามวยคู่นี้ชอบหนึ่งชอบไปที่แสงศักดาสรีระรูปร่างดีกว่าวันนี้เบียดชนเบียดชน หมัดขวาเนี่ยสั่งได้จะเบียดเฉือนชนะหรือลุ้นชนะนอกกิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้มได้แบบสนุกนี่คือชอบหนึ่งชอบสองนะชอบไปที่ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนมชอบไปที่เก๋าเกม อาวุธหนักแรงทุกลูก วันนี้จะเบียดเฉือนชนะมนแคนบูมเด็กเซียนสนุกส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ ชอบไปที่ฟอร์มสดฮิตฮอตในเหนียวแน่นวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเดชพานุสพงษ์อมรเบียดเบียดส่วนชอบสุดท้ายชอบไปที่เอกพยัคฆ์เทศบาลตำบลทับพลานารายณ์วันนี้ดูว่าขาแรกขาลุยโหดเกินพิกัดวันนี้เบียดบทเบียดบทเอกพยัคฆ์จะเบียดเฉือนชนะ เพชรรุ่งต่อคงอินสนุกนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight เสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมโดยหงแดงสุรินทร์วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ